สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผมนะครับ พามาดูพามาชมนะครับ ตลาดผลไม้ฤดูกาลที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับผมนะครับ ตลาดไทยครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยและ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผมนะครับ พามาดูพามาชมนะครับ ตลาดผลไม้ฤดูกาลที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับผม ตลาดค้าทุเรียนนะครับ ส่งออกไปต่างประเทศนะครับผมนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียนครับผมนะครับ มาดูมาชมกันเลยครับผมนะครับ บรรยากาศสดๆยามเช้าครับผมนะครับ เวลาเก้าโมงเก้านาทีครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมนะครับ พามาดูพามาชมนี่ครับผมล็อกแรกครับผม ล็อกผลไม้ตามฤดูกาลนะครับจำหน่ายทุเรียนนะครับผมนะครับ จากจังหวัดจันทบุรีระยองนะครับ ผมนำหมอนทองของแท้นะครับ ผมสุกครับผมนะครับนี่ครับผม ร้านอีทโนตครับผมนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยครับผมนะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นร้านเจวันตลาดไทยนะครับจำหน่ายผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ ผมนี่ครับทุเรียน หมอนทองสุกไทยรสครับผมนะครับ ซอยนี้ทั้งซอยเลยนะครับ ผม ซอยแรกครับผมนะครับ ซอยที่ยี่สิบสองนะครับผม มาดูมาชมกันครับผมนะครับ เอาใจสายทุเรียนครับผมนะครับ พ่อแม่เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยและ เอฟ ซี ทั่วโลก ที่ชอบรับประทานทุเรียนนะครับหมอนทองของแท้จากจังหวัดระยองนะครับ จากจังหวัดจันทบุรีก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไทยนะครับ ตลาดผลไม้ฤดูกาลตลาดไทยนะครับบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับนี่ครับผม หนึ่งร้อยหกสิบบาทหนึ่งร้อยแปดสิบบาท แกะเรียบร้อยนะครับ ผมขายเป็นขีดก็มีนะครับ เป็นกิโลก็มีนะครับ ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนะครับ ร้านนิวเจริญนะครับ ผมนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยครับผมนะเฮียแมนนะครับ ผมเกรดเอ แกะพร้อมทานนะครับ รับประกันเนื้อทุกลูกครับผมนะครับเค็มได้นะครับ ผมนะครับนี่ครับผม สวยสดงดงามครับ ผมน่ารับประทานมาก ตลาดไทยนะครับ เป็นตลาดกลางค้าส่งนะครับ ผมทุเรียนนะครับ ส่งไปต่างประเทศนะครับ และก็ทั่วประเทศ ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียนนะครับ ผมใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ผมนะครับ มีพ่อค้าแม่ค้านะครับ เดินทางมาจากจังหวัดจันทบุรีจังหวัดระยอง และก็แม่พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ที่ตลาดไทยนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ มากมายหลากหลายร้านนะครับ เป็นพันๆร้านนะครับ ผมนะครับ นี่ครับผมนะครับ ร้านนิวเจริญนะครับ ผมจำหน่ายทุเรียนคุณภาพ เนื้อเกรดพรีเมียมนะครับ เนื้อหนึ่งนะครับ ผมนี่ครับ ผมเบอร์โทรตามนี้เลยครับ ผมเฮียแพนเฮียแมนนะครับ ผมทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ ร้านนิวเจริญนะครับ ผมเนื้อหนึ่งครับ ผมนะครับ ทีมงานน้องๆนะครับยินดีต้อนรับและให้บริการครับ นี่ครับผมนะครับ สวยสดงดงามนะครับผมนี่น่ารับประทานมากนะครับผมนะครับ สุดยอดตลาดค้าทุเรียนนะครับผมก็ขอเชิญได้ที่ตลาดผลไม้ฤดูกาลตลาดไท บรรยากาศคึกคักมากมายครับผมนะครับนี่ครับผม ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผม พามาดูพามาชมนะครับผมบรรยากาศ สดๆยามเช้านี่หมอนทองนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับผมนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะนะครับผมสุขท้ายรถนี่ครับผมนะครับ มีเยอะแยะมากมายหลายร้านนะครับผมนะครับถูกอกถูกใจร้านไหนก็ขอเชิญได้เลยครับผมนะครับ ซอยนี้ซอยที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมนะครับซอยที่ยี่สิบเอ็ดก็เต็มซอยเช่นกันนะครับซอยยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดนะครับผมนะครับ มาถึงซอยนี้นะครับซอยที่ยี่สิบนะครับผลไม้ฤดูกาลซอยยี่สิบ ทุเรียนเช่นกันครับผมนะครับนี่ครับผม มีเนื้อ ทำขนมขายนะครับเนื้อทุเรียนนี้ครับผมนะครับทีมงานน้องๆขออนุญาตนะครับขออนุญาตถ่ายคลิปทำ YouTube นะครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผม พามาดูพามาชมนะครับบรรยากาศตลาดค้าทุเรียนหมอนทอง ที่ใหญ่และเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท ร้านน้องปักสรันพรนะครับผมนะครับ จำหน่ายผลไม้ตามฤดูกาลนะครับผมเบอร์โทรตามนี้เลยครับผมแคปหน้าจอได้เลยนะจ๊ะ ทุเรียนหมอนทองหนึ่งร้อยสี่สิบบาทจ้านะครับ อันนี้ทุเรียนก้านยาวครับผมโอ้ร้อยสามสิบบาทครับผมโอ้พลิกป้ายเลยครับผมครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับเอาใจสายทุเรียนนะครับผมท่านที่ชอบรับประทานทุเรียนครับผมก็ขอเชิญได้ที่ร้านน้องน้องปลั๊กนะครับสลันพัฒน์นะครับผมยินดีต้อนรับและให้บริการทีมงานน้องๆสาวสวยนะครับผมนะ ยินดีต้อนรับและให้บริการนะครับผมนะครับ ฝากไปด้วยนะครับผมนี่ก้านยาวครับผมนะครับสวยสดงดงามครับผมครับ อันนี้เป็นกระดุมนะครับผมนี่กระดุมครับร้อยเดียวนะครับกระดุมครับผมนะครับ สุดยอดครับผมนะครับตลาดค้าทุเรียนที่ใหญ่ที่สุด เยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท แก่เนื้อพร้อมรับประทานก็มีนะครับเป็นกล่องแบบนี้นะครับผมมีป้ายบอกราคาไว้ชัดเจนครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับสองร้อยบาทนะครับนี่ครับผมครับแก่เนื้อเรียบร้อยครับผมครับ มีทุเรียนพันหมอนทองนะครับจากจังหวัดระยองจังหวัดจันทบุรีมีทุเรียนก้านยาวมีทุเรียนกระดุมนะครับมากมายหลากหลายสายพันธุ์ครับผมนะครับ ตลาดผลไม้ฤดูกาลตลาดไทเป็นตลาดกลางค้าส่งนะครับผม ทุเรียนนะครับส่งไปต่างประเทศที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกตะวันออกเฉียงใต้นะครับผมนะครับ เอาใจสายทุเรียนครับผมนะครับท่านที่ชอบรับประทานทุเรียนจะซื้อไปกินซื้อไปขาย ซื้อไปรับประทานนะครับซื้อไปต่อยอดทำกำไรก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไท บรรยากาศสดๆยามเช้านะครับคึกคักมากมายครับผมนะครับ สุดยอดนะครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมน่ารับประทานมากครับผมนะครับนี่ครับ ทีมงานน้องๆนะครับผมนี่ร้าน มาถึงร้านนะครับผมนะครับ ร้านเฮียโต้งจันทบุรีเจเมครับผมนะครับจำหน่ายทุเรียนทุกสายพันธุ์ และประกันคุณภาพมีของทั้งปีไม่มีขาดในราคาย่อมเยาวนะครับผมนี่ครับผม เฮียโต้งนะครับผมออกทุกช่องเลยนะครับผม สุดยอดนะครับผมนะครับตลาดค้าทุเรียนครับผมนะครับนี่ครับผมครับ หมอนทองสุกครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้านะครับผมนะครับ ใหญ่จริงนะครับผมนะครับร้านเฮียโต้งจันทบุรีครับผมเจเมนะครับผม ตลาดไทยครับรางวัลชนะเลิศการประกวดทุเรียนวาไรตี้หลักพันนะครับผมนะครับ คัดสรรคุณภาพครับผมนี่ครับผมนะครับของแท้นะครับผมนะครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับต้องเฮียโต้งนะครับนั่งอยู่นั่นนะครับผมเสื้อสีชมพูนะครับนี่ครับผม สุดยอดตลาดค้าทุเรียนนะครับผมที่ใหญ่และเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทย เอาใจสายทุเรียนนะครับผมนะครับท่านที่ชอบรับประทานทุเรียน หมอนทองนะครับของแท้จากจังหวัดระยองจากจังหวัดจันทบุรี ก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไทยนะครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับและให้บริการครับผมนะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผมตลาดไทยไม่เคยหลับครับผมนะครับ สุดยอดครับผมนะครับ ซอยยี่สิบสองซอยยี่สิบเอ็ดซอยยี่สิบนะครับผมมาถึงซอยที่สิบเก้าครับผมนะครับ ตลาดค้าทุเรียนเช่นกันครับผมเต็มซอยนะครับผมนี่ร้านเฮียโต้งนะครับเจเมจากจังหวัดจันทบุรีนะครับผมนะครับ มาถึงร้านเจ๊ตองนะครับผมนะครับนี่ครับผมนะครับจำหน่ายทุเรียนคุณภาพ ตลอดฤดูกาลครับผมนะครับ สวยสดงดงามนี่ร้อยเดียวครับร้อยเดียวนะครับผมนะครับ มาถึงร้านเจ๊ตองนะครับผมนี่ครับผมนะครับสายขวาหน้าหลังครับผมนะครับสุดยอดมาก พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมที่ชอบรับประทานทุเรียนนะครับหมอนทอง จากจังหวัดระยองจากจังหวัดจันทบุรีนะครับผมนะครับ ก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไทยร้านเจ๊ตองนะครับผมขายด่วนนะครับผมเนื้อดีครับผมนะนี่ครับ โลละแปดสิบบาทโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ มีหลายเกรดหลายไซส์หลายเบอร์นะครับผมนี่หมอนทองถ้ำสิงนะครับผมสุกหาม หมอนทองสุกหามนะครับผมนะครับ มีให้เลือกมากมายหลากหลายสายพันธุ์นะครับ มาถึง ล็อกที่สิบแปดทุเรียนเช่นกันครับผมโอ้เยอะแยะมากมายครับผมนะครับ สุดยอดนะครับผมนะครับ ตลาดค้าทุเรียนนะครับผม ล็อกที่สิบเจ็ดนะครับผมครับนี่ครับผมมาถึงล็อกที่สิบเจ็ด ทุเรียนเช่นกันนะครับ ร้านอิสรีนะครับผมนะครับ เจ๊แตงครับผมนะครับจำหน่ายทุเรียนคุณภาพ บรรยากาศคึกคักมากมายครับผมดูครับผมนี่ครับมาเป็นสิบล้อแบบนี้เลยนะครับผมนะครับ ใหญ่จริงเยอะจริงนะครับแล้วแล้ววงเล็บถูกจริงนะครับถูกที่สุดที่ตลาดไท มีมากมายหลากหลายราคาให้เลือกนะครับร้อยยี่สิบนะครับผม ร้อยสี่สิบครับผมนะครับนี่ครับผมนะครับ ขอเชิญได้ที่ร้านอิสรีนะครับเจ๊แตงจำหน่ายทุเรียนคุณภาพนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยแคปหน้าจอได้เลยนะครับนี่ครับผมนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ทุกบ้านทุกช่องนะครับผมนะครับ เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยและ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผมนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับผมเข้ามากด love กดไลค์ กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ